เมืองแก้วกอล์ฟคอร์ตสนามกอล์ฟ 18 หลุมที่มีความท้าทายโดดเด่น เป็นที่รู้จักกันดีในกลุ่มนักกอล์ฟที่มักสัญจรไปมาแถบถนนบางนาตราด ได้จัดงานขอบคุณสื่อมวลชนและตัวแทนจำหน่าย เมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมา โดยจัดเลี้ยงรับประทานอาหาร ออกรอบ รวมไปถึงการแนะนำเจ้าหน้าที่ของสนามอย่างเป็นกันเอง ซึ่งคุณไม้วานี่ ผู้จัดการทั่วไป และคุณออนิชาคำลือวงศ์ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไป กล่าวขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยประชาสัมพันธ์กิจกรรมของสนามมาโดยตลอด และขอบคุณตัวแทนจำหน่ายที่ให้การสนับสนุน จนทำให้สนามกอล์ฟเมืองแก้ว เป็นอีกหนึ่งสนามที่ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากนักกอล์ฟ โดยบรรยากาศในงานเป็นไปอย่างอบอุ่นและสนุกสนานสำหรับสนามเมืองแก้วเป็นสนามกอล์ฟ 18 หลุมที่มีความท้าทาย โดดเด่นลงตัวทั้งสิ่งอำนวยความสะดวกและบริการ นอกจากนี้นักกอล์ฟยังสามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วเพียง 20 นาที จากใจกลางกรุงเทพมหานคร และ 15 นาทีจากสนามบินสุวรรณภูมิ ท่านนักกอล์ฟท่านใดสนใจสัมผัสสนามเมืองแก้ว ติดต่อและสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 02 316 3918-21